สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ ขอเลขธูปนะคะ ขอโชคขอลาภนะคะ เจ้าที่เจ้าทางเทวาอารักษ์นะคะ ทุกคนนะคะ ห่วย คือเป็นครึมๆ คือเป็นครึมๆ มืดๆ เนาะ เช้าวันจันทร์นะคะ ทุกคน เช้าวันจันทร์ที่ 27 นะคะ เช้าวันจันทร์ที่ 27 กันนะคะ มาขอโชคขอลาภ ขอสามตัวตรงนะคะ มาดูกันนะคะ เจ้าที่เจ้าทางจะให้ตัวไหนเนาะนะคะ งวดที่ผ่านมาก็ไม่ได้เลยนะคะ ไม่ได้ไม่เข้าเนาะ เอางวดนี้สู้กันต่อนะคะ เอาเจ้าที่ข่อยคือสิมีแต่แปด ถ้าบ่แม่นแปดบ่นะจ๊ะ เอาเขย่ากล้องแล้วก็แล้ว อีหยังแล้วก็แล้ว เอาลองเบิ่งเด้อค่ะ ลองดูนะคะ เสียงดังไหมเนาะนะคะ เห็นชัดเจนไหมคะทุกคน อากาศทำไมเป็นมืดๆ ครึ้มๆ คะทุกคนนะคะ บ่แม่นฝนสิตกบ่ โอ้ย ตกแน่ฝน อากาศมืดครึ้มนะคะทุกคน ครึ้มฟ้าครึ้มฝนบ่เนาะจ้ะ คือสิครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ เอาต้นไม้คือเหี่ยวคือแห้งหมดแล้วบัดนี้ เลขธูปนะคะ เอาสวัสดีนะคะ สวัสดี FC นะคะ ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมรับฟังเด้อ ได้ยินชัดเจนบ่เนาะจ้ะ ไปตัวใดกันเนาะ งวดนี้ไปทางใดกันนะคะ วันจันทร์นะคะ วันนี้รวยนะคะ ทุกคนนะคะ โอ้ย ใกล้สิ้นเดือนแล้วเด้ สิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจบ่คะ เอานี่แหละ มื้อนี้เอาให้ได้เด้อ ค่าเช่าห้อง ค่าเช่าห้อง ค่าบ้านนะคะ โอ้ เดี๋ยวนี้ทุกคนก็ไปทางซื้อบ้านกันหมดแล้วเนาะ เอาดีกว่าเช่าห้องเด้อ แอดว่า ซื้อมาเป็นของเจ้าของเนาะ ผ่อนเอา <laughs> ก็คือจั่งเฮาเช่าเอานี่แหละค่ะ สบายเด้ นี่ก็สิได้ค่าบ้าน ค่ารถ ค่าน้ำ ค่าไฟกันละค่ะ สิ้นเดือนนะคะ วันที่ 27 แล้วนะคะ ทุกคนนะคะ วันที่ 27 แล้วเนาะ อ้าว มาเบิ่งเด้อลูก ขอสามตัวตรงเด้อ ให้ FC ค่ะ เจ้าที่เจ้าทาง โอ้ย ยามใดเฮาสิได้แบบแข็งๆ เม็ดเดียวกันเนาะ นี่แหละค่ะ วัดดวงวัดใจกันไปนะคะ เผื่อมีงวดไหนฟลุกนะคะ ทุกคนนะคะ มันอาจจะไม่ได้ได้ทุกงวดนะคะ เลขธูปก็ดีนะคะ เลขธูปก็ดี เลขเม็ดเดียวก็ดี เม็ดเดียวแอดลงไปให้แล้วเด้อนะคะ มีสามบ่เนาะ เอา 3 กับ 8 โบราณเพิ่นว่าตัวเดียวกันเด้จ้ะ เออ โบราณแถวบ้านแอดนี่ล่ะค่ะ <laughs> แถวบ้านแอดนี่ล่ะ บ่มีเฮาก็แปลงเอาค่ะ ไม่มีเราก็แปลงเอานะคะ ทุกคน นี่นะคะ วันที่ 27 โอ้ วันที่ 29 เจ้าแม่ก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ วันที่ 29 โอ้ สิได้กินหมูกระทะแล้วคือ วันที่ 29 นะคะ เจ้าแม่นะคะ เจ้าแม่ เจ้าแม่ เจ้าแม่ก็ดรอปลงคักจ้ะ เอาลองเบิ่งค่ะทุกคนนะคะ สุดหล่อ สุดหล่อทำอะไรกัน ไม่ต้องขึ้นบ้านนะ ไม่ต้องขึ้นบ้าน ปิดประตูเลย ขึ้นมาได้ไงน่ะ เอาประตูคือเปิดเหรอ ประตูเฮือน นมอย่าทะเลาะกัน นมทำน้องทำไม โอ้ มันขึ้นมากินน้ำกัน มีแต่ลูกชาย ลูกชายก็กัดแต่กันค่ะทุกคน โอ้ย ลูกชาย เอาแต่ใจคัก เลี้ยงหมาก็ยังเอาแต่ใจ โอ้ ถ้ามีลูกนี่คือสิเป็นตาเอาแต่ใจคักเอ้ 8 ฮือ 8 มาก่อนหมู่เลยค่ะทุกคน โอ้ มื้อนี้สิเป็นตัวใดเนาะ ผู้ใดเนาะสิหมาน 8 นะคะ 8 มาก่อนพวกเลยนะคะ ทุกคนนะคะ คือเป็นแนวนี้เนาะบาดนี้ 8 นะคะ 8 8 หยังเนาะน่ะ บ่แม่น 83 บ่ค่ะ <laughs> เตะเข้าโกเจ้าของ โอ้ย 8 คือมาดูแท้ค่ะ 8 นี่มีทุกรอบเลยนะคะ ทุกคนนะคะ ตอนแอดให้ 8 ก็บ่เห็นมาเด้ โอ้ย ให้ 8 อยู่สองงวดสามงวด มันเม็ดเดียวนะคะ สิมี 4 แอดบ่น้อนะคะ จะเป็น 2 หรือเป็น 3 นะคะ ต้องรอลุ้นนะคะ ตัวที่ 2 นะคะ ทุกคนนะคะ 3 ก็บ่เห็นเจ้าที่ให้ดนเลยเด้อค่ะ เอาลองดูเด้อค่ะทุกคนนะคะ ใครที่ผ่านไปผ่านมานะคะ แอดขออวยพรอวยชัยนะคะ ให้หมานให้เฮงให้ปังนะคะ สิเป็นตัวใดเนาะ มาตัวใดก็ขอให้ข้อยถืกนำหมู่แหน่เด้อมื้อนี้ สามตัวตรงนะคะทุกคน สิได้มันหมานปังๆ กันสิ้นเดือน โอ้ นี่ล่ะเจ้าแม่มาพอดี มีเงินเลี้ยงหมูกระทะเจ้าแม่ โอ้ย เว้าแล้วก็น้ำลายไหลคักจ้ะ ลงไปเลยลูก ลงไปนม ลงไป ลงไป เต้อยู่ไหน เต้อยู่ไหน อะเต้ลงบ้านเลยลูก เดี๋ยวแม่มา เต้ลงบ้านเร็ว ลงบ้านเลยลูก ลงบ้านทุกตัวเลย ไม่เอา ไม่ขึ้น ป๊าด แม่ย่ามา มึงตายคักๆ คือ ไป ไป เดี๋ยวแม่มาเห็น ไป มึงขึ้นบ้านกันแนวไหน ลงไปเร็วๆ ไม่ต้องขึ้นมา ลงไป ผู้ใดล่ะเปิดประตูเฮือนให้มันขึ้น โอ้ ขี้เกียจหลายค่ะทุกคน ที่บ้าน FC มีไหมเนาะนะคะ ขี้จิ้งจกนะคะ หลายค่ะก็ 83 ค่ะทุกคน โอ้ คือขอได้ว่าแม่นอีหยัง สั่งได้ว่าแม่นก๋วยจั๊บก๋วยเตี๋ยวแท้จ้ะ 83 นะคะทุกคนนะคะ 83 มาแล้ว ป๊าด เลขคืองามแท้จ้ะ โอ้ย ขอสามก็ได้สาม โอ้ย สมพรปากแม่ มื้อแลงแตกสามตัวตรงเนาะ FC จะได้หมานได้เฮงได้ปังได้รวยกันนะคะ ทุกคนนะคะ มาเบิ่งกันเด้อ มาลุ้นนำกันค่ะทุกคนนะคะ ขอเมิดค่ะ บ้านนี้นะคะ เจ้าที่เจ้าทางเทวาอารักษ์นะคะ อยู่ไม่เป็นสุขนะคะ ทุกคนนะคะ วันหวยออกนะคะ สากกะเบือยันเรือรบนะคะ ลองดูเด้อ ลองดูค่ะทุกคนนะคะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ ไม่ชอบก็ปล่อยผ่านได้นะคะ ช่องของเรานะคะ มีทั้งเลขธูปเลขสูตรให้นะคะ มีหลายสูตรเลยนะคะ แล้วแต่ FC นะคะ จะจับทิศจับทางกันเอาเนาะ บางท่านก็ชอบ บางท่านก็ไม่ชอบนะคะ ก็ลองเบิ่งค่ะ ลองเบิ่ง ลองเอาไปเทียบอาจารย์ผู้เพิ่นแม่นเบิ่งหาชนกัน <laughs> ชนกันใจคอบ่ดีแม่น โอ้ย ตัวใดเนาะสิดังค่ะทุกคนนะคะ โอ้ย อย่าดังชนแอดละ แอดละกลุ้มใจ ดังชนกันนะคะทุกคน ดังชนกันนี่น่ากลัวนะคะ อันตรายค่ะ ดังชนกันเนาะ 83 นะคะทุกคน โอ้ย คืองาม เลขก็คืองามแท้ 38 83 33 นะคะทุกคนนะคะ เอามันแปลได้หลายทางเลย 83 38 นะคะ 33 นะคะ 8 กับ 3 ตัวเดียวกัน โบราณเพิ่นว่าเนาะ โอ้ย เคยแตกสามตัวได้ค่ะ งวดนั้นน่ะ 831 นะคะ แอดจำได้อยู่นะคะ โอ้ พากันแปลงเอาเนาะ ลองเบิ่งค่ะ เผื่อมีบางงวดนะคะ สักงวดนะคะ ที่ฟลุกไปด้วยกันนะคะ อาจจะไม่ได้ทุกงวดนะคะ ทุกคน อาจจะไม่ได้ทุกงวดนะคะ แต่ส่วนมากนะคะ ก่อนที่จะไปลาวพัฒนานะคะ ฮานอยก็ดักกินเรียบเลยนะคะ ฮานอยดักกินไว้หมดเลยค่ะทุกคน เอาลองเบิ่งค่ะ ลองเบิ่งนะคะ 83 อย่างเนาะ ตัวสุดท้ายนะคะ ลุ้นๆ นะคะ หนาวกันแล้วบ่คะทุกคน บ้านแอดคือเป็นมืดๆ ครึมๆ นะคะ น่าจะอากาศเย็นนะคะทุกคนนะคะ อากาศน่าจะเย็นนะคะ อย่าทำน้อง ลงไปเลย ลงไป ไม่ต้องขึ้นมาสักตัว ลงไปเลยลูก ลงไป ขึ้นมาหยัง พากันขึ้นมาหยังฮะ ลงไปเลย ลง ลงไป เดี๋ยวแม่ลงไปหาไป เดี๋ยวไปรดน้ำต้นไม้นี่ โอ้ย ดอกแคทุกคน โอ้ย ดอกแคบ้านแอดดกคัก ตายแล้ว ทุลงทุเรียนนะคะ ไม่ได้รดเลยทีนี้ โอ้ย ฝนหัวกะเซาตก อิหยังดินคือแห้งไวแท้วะ บ่แม่น 831 บ่นี่ค่ะ ป๊าด เลขคืองามแท้ทุกคน 831 นี่เคยแตกสามตัวมาแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ ชุดนี้นะคะ เคยแตกสามตัวมาแล้วเด้อ ดูถูกบ่ได้เด้อ นี่เด้อ เด้อ เอา เคยแตกสามตัวมาแล้วเด้อ เคยได้หมานกันแล้วเนาะค่ะทุกคนนะคะ ลองดูนะคะ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังด้วยกันนะคะ ทุกคน ขอให้โชคดีด้วยกันเด้อ ลองเบิ่งค่ะทุกคนนะคะ บ่รวยมื้อนี้สิรวยมื้อใดวะติ โอ้ วันพุธเนาะ ถึงมีตลาดนัดนะคะ วันพุธสิได้ไปหาซื้อมงซื้อหมอนใหม่ ป๊าด ดอกแคหลายค่ะ ค่ะทุกคน เอามาเฮ็ดอิหยังกินล่ะดอกแค แกงส้มบ่ แกงส้มนึ่งปลาบ่ มันเฮ็ดหยังได้แหน่ค่ะ ดอกแค ก็เท่านั้นตั๊ว ป๊าด หลายคัก ดกคักค่ะ นึ่งปลาบ่ นึ่งปลาก็ขี้คร้านกินค่ะ ขี้คร้านเฮ็ดแหม <laughs> แกงส้มเขาก็มีขายแล้วเนาะ มาลวกดอกแคใส่เอาบ่ กินกับป่น ลวกกินกับป่น ดกคัก ดอกแคเอาไปเฮ็ดอิหยังวะ ในตู้เย็นเห็นแม่เก็บไว้เพียบอยู่ 831 เลขงามค่ะ โอ้ย เจ้าที่เจ้าทางอย่าตั๋วลูกตั๋วหลานเลย ตัวนี้นะคะ เคยแตกสามตัวมาแล้วนะคะ ทุกคน สามตัวตรง พากันสอยมาละเด้อ นี่สามตัว เอาพากันกลับ เอาแปลงกันเอาเด้อ 831 837 จังใดก็พากันแปลงกันเอาค่ะ วิชานะคะ วิชาลับไผมันนะคะ ทุกคนลองแปลงกันเอาเด้อ 881 88 881 นี่ก็งามเด้ 881 887 นี่มันเป็น 881 ก็ได้เด้นี่ 881 โอ้ย แปลงได้หลายตัวคักบาด <laughs> 831 นะคะ เป็นตัวที่แปลงได้เยอะมากทุกคนนะคะ ลองแปลงกันเอาเด้อค่ะทุกคนนะคะ ความสามารถไผมันเด้อค่ะ ถ้าชอบก็จัดก็ตามกันไปนะคะ โอ้ย 8 ก็งาม 3 ก็สวย 1 ก็ชอบนะคะ โอ้ย ฝันเห็นเด็กน้อย ฝันเห็นน้ำ ส่วนมากสิมี 1 เด้อค่ะ เอาลองดูนะคะ ลองดู สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ลาไปก่อนนะคะ ทุกคนนะคะ ลาไปก่อนให้ FC นะคะ หมานเฮงปังโชคดีกันทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแนวทางไหนไปแนวทางไหนนะคะ แอดก็ขออวยพรอวยชัยให้ FC หมานเฮงปังกันทุกคน สวัสดีค่ะ โชคดีจ้ะทุกคนนะคะ รวยรวยรวยค่ะ